แต่สายมันสายเขาซื้อมาเป็นเส้นเนี่ย
สาธุขอให้แสงธรรมนี้จงเผยแพร่ถึงแผ่นดินไทย
มันจัดหม้อ
กว้าง
เดี๋ยวลองปรับมันออกเอาหมดเบอร์สีออกข้างหน้าหน่อย ไปเอาไฟสีมันเลนนี่
เที่ยวก็หายไปเยอะคือแบบ
สู้สู้ดิไฟสีแดงสีเขียวนั่นน่ะ
ไรเนาะ
นั่นนะเจน
เราซื้อ เราซื้ออันนั้นนะลุงเก้นะว่าเชียงห้าร้อยไปอ่ะ
ปล่อยแล้วเขาจะยกมือสาธุ
กับไฟกับนั่นนะ
ก็จะปล่อยแสงธรรม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองลองปล่อยมือละปล่อยมือละลองปล่อยมือละ ปล่อยมือละปล่อยมือละดันยัง
โอ
ขึ้น้ขึ้นขึ้นยังยังยัง
เก็บเอาเงี้ยวไว้เอาก่อน
นักกะทำนักนักกะ
ทางตรงนี้ทั้งเดียว
เอาผมปล่อยมือละ
ทั้งออกเนื้อเอาเสียด้วยเสียต้องเสียอยู่
ขึ้นยังยัง
สู้ขึ้นจัดมาลองจัดมาด้วย
ที่มันมีมันมีลูกเล่นกะเป็นไง
คนโหลดออกแล้วนี่มันบอกแป้บอกแป้แกนนี่ไม่น้อยแล้วแกนตะกี้ก่อนนะ
อ่ะ
แป้ออกสิสายแป้ออก
เอาสีอะไรอ่ะ
นี่ต้องมีอย่างเอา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 ตั้งหุ่นออก
มันล่ำระวังนะ มีฟ้าไว้มีฟ้าไว้
ไฟสีนั่นน่ะ แกะนั่นออกก็ได้กัน แกนน้อยแกนหึ่งต้องเก้าบาท
เรามีปะมีปะมีปะปลอดภัยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มันลง
แม่
จนเอาไฟมันก้อนมัน
เหลือกันเดียว ทำอะไรขึ้นขึ้นดูขึ้นขึ้นดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวทำแล้วกันจุดไฟอ่ะ ทำลูกกว่าเลยเด้อ
ปล่อยก่อน
เออ
ปล่อยจะลุก
ไป ขึ้น
นี่มันมีระเบิดอ่ะ
ใกล้เขาเลยฮะ ขึ้นเลย
ได้
ส่งแล้วส่งแล้ว
ขอให้แสงธรรมนี้จงเผยแพร่
ตัวนั้นดันขึ้นนะ
โอ้ใครเสียงลูกเบียร์ กำแจ้งกำ
เยอะหมดละ
ใครได้ เอ๊ะ
ทำไมเก่งนี่ มันขึ้นมาแต่มันมาส่ง
มันต้องสูงสูงนะ
เจ๋งนัก นัก
เนี่ย
สายมันนักอ่ะ
แต่มันน้อยแล้วกันกี้
เก่งนี่
ได้เยอะ
มันสีสายสุดนะ
แล้วกันระดับก็กี้น่ะ
เมียดับไปเนี่ยลมมันแห้งอย่าง
ลงดูดูดูเลยเลยแล้วมันนัก
มันเปลี่ยนเขามันเหม็นเขาเอาพาปันบ้องปันนั่นนะ
โอ้หัว
น้องมันก็